สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงให้คนลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ช่องนี้นะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมคลิปใหม่นะคะ ก็ ช่องนี้จะเน้นดูลัคนาเป็นหลักนะคะ ท่านใดไม่ทราบลัคนาต้องเอาวันเดือนปีเกิดสถานที่เวลาเกิดไปหาลัคนาก่อนนะคะ เมื่อทราบลัคนาแล้วก็ เอามาดูเปรียบเทียบกับคลิปคำทำนายของแม่หมอนะคะ ถ้าใครที่ไม่ทราบลัคนาก็อนุโลมให้ดูแบบราศีได้นะคะ แต่ว่าความแม่นยำก็จะเน้นแบบลัคนานะคะ และถ้าหากใครที่ดูแบบราศีแล้วไม่ค่อยจะตรงนะคะ ก็ สามารถที่จะดูคลิปอื่นๆนะคะ ที่มันใกล้เคียงกับชีวิตของท่านได้นะคะ แม่หมอก็ไม่ซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดไพ่ให้คนลัคนาราศีกุมกันเลยนะคะ ค่ะไพ่ของคนลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ หยิบออกมาแล้วนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับคนกุมแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องให้ปวดหัว เยอะพอสมควรนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ เราจะมาเริ่มที่เรื่องของการงานของคุณก่อนเลยนะคะสำหรับคนกุมนะคะ การงานเนี้ยนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำมีงานทำอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าการทำอะไรที่มันจะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆยังไม่ได้เต็มที่นะคะ สถานการณ์ตอนนี้น่าจะเป็นปัญหาของโรคระบาดโควิด ความเป็นความตายนี่แหละค่ะที่มันยังเป็นปัญหาอยู่ในการเริ่มต้นใหม่ๆ หลายๆคนอาจจะอยากขยับขยายนะคะ กิจการทำนู่นทำนี่เพิ่มในช่วงนี้ก็อาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะคะในช่วงนี้นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจคุณมากนักนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่ นะคะมีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ระมัดระวังนะคะในเรื่องของความเครียดนะคะ แล้วก็เรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สำหรับคนกุมนะคะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรื่องของการงานนะคะ จะดีหรือไม่ดีเนี่ยนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณนั้นเป็นไพ่5ดาบนะคะ ไพ่5ดาบนี้ก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งไปมีเรื่องทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นะคะ เพราะจะมีผลกับรายได้การเงินของคุณด้วยนะคะ ตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งที่3เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณ เรียกว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ พูดจาไพเราะ แล้วก็นอบน้อมถ่อมตนนะคะ คุณน่าจะมีโชคลาภจากทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือทางฝั่งคุณพ่อของคุณนะคะ หรือว่าเจ้านายหัวหน้าได้นะคะ แต่ถ้า แสดงกริยาที่มันก้าวร้าวหรือว่าไม่อ่อนน้อมถ่อมตนในช่วงนี้ก็จะมีปัญหากระทบไปถึงเรื่องการเงินรายได้แล้วก็การงานของคุณนะคะสำหรับคนกุมในเดือนสิงหาคมนะคะ สำหรับใครที่มีเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินมาในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กู้ก็ชะลอไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งกู้ เพราะว่าช่วงนี้ถ้าคุณกู้มาลงทุนในช่วงที่ดาวใหญ่ๆถอยหลังเนี่ย มันจะไม่ค่อยออกดอกออกผลเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำถ้าจะเริ่มการลงทุนหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็น่าจะเป็นเดือนตุลาคมนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นดาวพฤหัสน่าจะเดินหน้าแล้วนะคะ ส่วนคน ที่นำเงินกู้มาลงทุนแล้วนะคะ ร่วมหุ้นลงทุนแล้วก็เรียกว่าเซฟตัวเองให้ดีนะคะ หากใครที่มีหุ้นส่วนทางธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เรียกว่า สัญญาอะไรต่างๆทำให้ชัดเจนมีหลักฐานนะคะระมัดระวังการถูกหลอกล่อลวง หรือว่าการโจรกรรมด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะ ใครที่ทำธุรกิจมีผู้ร่วมหุ้นลงทุนนะคะ ก็จัดสรรปันส่วนกันให้ดีนะคะ เพราะว่าไพ่อนาคตมันขึ้นเป็นไพ่เดอะมูนนะ มันเป็นไพ่ของ เรื่องเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ยมันจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะคะ แล้วก็สำหรับในเรื่องของท่านใดที่ว่างงานนะคะ ช่วงนี้คนว่างงานนะคะ จะทำยังไงดีนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายของคุณพ่อหรือว่าคุณพ่อของคุณนะคะ จะช่วยเหลือได้ดี โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ ส่วนการหารายได้พิเศษเสริมอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถทำได้นะ แต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ อาจจะเหนื่อยนิดนึง งานที่คุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็น ลักษณะ ของงานที่เกี่ยวข้องกับ การตกแต่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยได้นะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับบ้านได้นะคะ สินค้าที่เกี่ยวกับ รถยนต์นะคะ การเดินทางต่างๆนะคะ อะไหล่รถยนต์อะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ยังพอโอเคอยู่นะคะ แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะคะสำหรับ การค้าการขายในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีเรื่องของการเดินทางไกลติดต่อประสานงานในระยะไกลในช่วงนี้จะมีปัญหาติดขัดนะคะ ก็ต้อง เรียกว่าระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วยต้องเซฟตัวเองให้ดีนะคะ The Death เป็นตำแหน่งที่ 7 นะคะก็เรื่องของ คนที่อยู่ไกลนะคะ ทางไกลอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วยต่างๆ ก็ต้องระวังด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีกุมนะคะ ในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ความรักความสัมพันธ์คนโสดจะมีตัวเลือกให้เข้ามาเลือกเยอะนะคะ จะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์จะไม่ค่อยชัดเจนนะ ถ้าเข้ามาแล้วก็คือคนที่เข้ามาเนี่ยก็ส่วนมากก็จะไม่ค่อยชัดเจนยังไม่ต้องการการผูกมัด ระมัดระวังความใจร้อนบุ่มบามวู่วามของคนที่จะเข้ามาหาคุณด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะก็จะมีคนหลายประเภทที่เข้าหาคุณนะคะช่วงนี้คุณคนโสดคนกุมอาจจะเนื้อหอมนะคะ The Lovers มาในตำแหน่งใบสรุปของคุณน่าจะมี ตัวเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์เข้ามาเยอะนะคะช่วงนี้ถามว่าคบได้ไหมนะคะ ขอให้เป็นคนคุยดีกว่าในช่วงนี้นะคะอย่าไปลึกซึ้งหรือว่า ไปคอมมิตเมนต์ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ดาวใหญ่ๆอย่างดาวพฤหัสเนี่ยเดินถอยหลังนะคะ ก็จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะส่วนคนมีคู่นะคะ สถานะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรประมาณนี้นะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวกับคนรักคู่ครองของคุณนะคะ เนื่องจากไพ่ The Fool ขึ้นในตำแหน่งของคนรักของคุณหรือว่า ในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นคุณอาจจะอยู่ห่างไกลคู่ครองก็ได้นะคะ ความห่างไกลซึ่งเป็นอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ The Fool เนี่ยเป็นไพ่ของการเดินทางการผจญภัยเหมือนกันนะคะขึ้นในตำแหน่งคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะคะ และก็ในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอาจจะมี เรียกว่า ตัวเลือกบางอย่างเข้ามานะคะระวังมือที่3ด้วยนะคะสำหรับ คนสถานะคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ เพราะว่า The Moon มากับ The Lovers นะคะ ก็อาจจะมีปัญหาเรื่อง รักสามเศร้าในบางคนบางคู่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของระยะทางเนี่ยก็จะมีปัญหาด้วยนะคะระยะทางความห่างไกลในความสัมพันธ์บางคน คู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอยู่ไกลกันอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลเข้ามานะคะ อันนี้มันก็จะแปลได้หลายความหมายนะคะไม่ได้หมายถึง มือที่3ซะอย่างเดียวนะคะ The Moon ก็จะเกี่ยวข้องกับความวิตกกังวลในเรื่อง ที่เราแบบคิดมากคิดเยอะ คิดไปเองคิดไปก่อนหน้าอะไรประมาณนี้นะคะเหตุการณ์ยังไม่เกิดเราก็วิตกกังวลแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ตีความหมายไพ่ได้หลายแบบนะคะ สำหรับ ใครที่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองมาก่อนเนี่ยนะคะ เรียกว่าน่าจะเคลียร์กันได้นะคะ ถึงแม้จะทะเลาะกันยังไงก็คงไม่เลิกกันนะในช่วงนี้นะคะ คงต้องทนอยู่กันไปก่อนนะคะในช่วงนี้นะคะมันไม่มีสถานการณ์ของ การเลิกราหย่าร้างเท่าไหร่นักนะคะ บางคนอาจจะกลับมา หวานกันเหมือนเดิมก็ได้นะในบางคนบางคู่นะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็คงจะ เรียกว่า ประคับประคองกันให้ดีแล้วกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แต่คนโสดก็จะมีภาษีเยอะกว่าในเรื่องของคนที่เข้ามามีตัวเลือกให้ได้เลือกเยอะนะคะ แต่ก็ต้องมันก็ยังเรียกว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะสมเท่าไหร่นักนะคะ เพราะว่าดาวที่สำคัญดาวใหญ่ๆนั้นเดินถอยหลังนะคะ ก็เป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนนะในช่วงนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะอย่าเพิ่งไปตกลงปรงใจเป็นแฟนกันเลยนะคะมันจะมีสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้คุณสองคนมีปัญหาได้นะคะในอนาคตนะคะก็ดูกันไปก่อนนะคะ เรื่องที่ต้องระวังสำหรับคนลัคนาราศีกุมก็คือเรื่องของสุขภาพคุณแม่นะคะ สุขภาพของคุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหานะคะ อาจจะเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดเยอะอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนคุณพ่อก็ไม่มีปัญหาคุณพ่อจะช่วยเหลือคุณได้ดีนะคะระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้านะคะยกตนข่มท่านเนี่ยต้องระมัดระวังสำหรับคนกุม ถ้าคุณมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนบุคคลภายนอกเนี่ย ไม่เป็นผลดีกับตัวคุณเลยเพราะว่าไพ่ประจำตัวคุณไม่ได้เด่นนะคะ และไพ่แวดล้อมคุณนั้นค่อนข้างจะเป็นไพ่ Major Arcana ที่ค่อนข้างแรงๆนะคะ การมีปัญหากับ บุคคลอื่นหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้ จะเป็นผลเสียกับคุณมากเลยนะคะอย่างนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ โชคลาภของคุณจะอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะในช่วงนี้นะคะดังนั้นคุณก็เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนเรียกว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะถ้า รู้จัก วิธีการปฏิบัติตัวให้มันถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะนะคะก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คนลัคนาราศีกุมนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันเดือนหน้านะคะสวัสดีค่ะ